นี้เนี่ยจะมาพร้อมกับคำถามยอดนิยมมากๆเลยค่ะ มีคำถามถามมาว่าเคยเจอเวลาที่เราทำคลิปปักตะกร้าไปแล้วนะคะทำคลิปปักตะกร้าเสร็จแล้วเนี่ยวันดีคืนดีค่ะ ได้รับแจ้งเตือนข้อความว่าสินค้านี้ไม่พร้อมวางจำหน่ายนะคะ สินค้านี้ไม่พร้อมวางจำหน่าย โดยที่เราก็ปักตะกร้าไปแล้วนะคะ จะทำยังไงดี สำหรับคำถามนี้นะคะ แบ่งเป็น2เฟส 2คำตอบด้วยกันค่ะสำหรับเฟสแรกก่อนเลยนะคะ การที่สินค้าเราปักตะกร้าไปแล้ว แล้วมันขึ้นมาว่าสินค้านี้ไม่พร้อมวางจำหน่ายนะคะ มันก็จะต้องมาดูสาเหตุก่อนว่านะคะ อันดับแรกพูดง่ายๆก็คือไอสินค้าตะกร้าที่เราปักอะตอนนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของตะกร้าเนี่ยเขาได้ทำการกดยกเลิกการจำหน่ายนะคะ ก็คือกดซ่อนสินค้านั่นเองค่ะพูดง่ายๆว่าไม่พร้อมที่จะขายอาจจะมีหลายสาเหตุนะคะ เช่นอาจจะสต็อกหมดจริงๆนะคะ หรืออาจจะด้วยเหตุผลอะไรนะคะ คือเขาเป็นคนปิดเองนะคะ เจ้าของตะกร้าเป็นคนซ่อนตะกร้าปิดด้วยตัวเองนะคะ กับอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นสินค้าที่มันละเมิดอยู่ก็ได้ มันก็เลยทำให้ตะกร้านั้นอ่ะโดนบังคับปิดนั่นเอง <laughs> ทุกคน พอตะกร้ามันปิดนะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้คลิปของเราอะค่ะ เราปักตะกร้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะทุกคน สินค้าไม่พร้อมวางจำหน่ายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เรามาดูกันว่าทางแก้นะคะ มีอย่างไรบ้าง แต่อันดับแรกบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าสมมุติว่า สินค้าตัวนี้นะคะ มันไม่มีจริงๆ คือแบบมันหมดจริงๆเราได้เข้าไปดูในร้านแล้วนะคะ เราเข้าไปดูในร้านเข้ามาแล้วเนี่ย มันหมดจริงๆ มันไม่มี เขาไม่ได้วาง โอเค อันนี้แสดงว่าสินค้าหมดจริงๆ หรือว่าตะกร้ามันโดนซ่อนจริงๆนะคะ แต่มันจะมีอีกเคสหนึ่งทุกคน <laughs> มันจะมีอีกเคสหนึ่งนะคะว่าสินค้าไม่พร้อมวางจำหน่าย แต่พอเราตามกลับไปดูที่ร้านน่ะ ปรากฏว่า เอ้า มันก็ขายอยู่ปกตินี่หว่า อะไรเงี้ยทุกคน ใครเคยเจอกด1มาหน่อย ใครเคยเจอเคสนี้กด1มาหน่อยนะคะว่าสินค้าไม่พร้อมวางจำหน่าย แต่ไปดูที่ร้านเอามันก็ยังขายอยู่นะ ขายอยู่ตามปกติยังมีสต็อกอยู่ตามปกตินะคะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ เอาแบบที่ตัวเองเคยเจอเองเลยแล้วกันเนาะ อันเนี้ยบางครั้งอ่ะมันเป็น error ของระบบก็มีนะคะ เราอ่ะอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วนะคะ เราพบว่าตะกร้านั้นนะคะ สินค้าชนิดนั้นในร้านค้านั้นอ่ะมันยังมีขายอยู่นะคะ วิธีการให้เราลองทำแบบนี้ก่อนก็คือให้เรานะคะลองลบสินค้านี้ออกจาก showcase เรานะคะ ลบสินค้านี้ออกจากพื้นที่วางสินค้าของเราอะเหมือนกับลบออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปกดเพิ่มมาใหม่นะคะ ถ้ามันเป็นตะกร้าเดิมอะค่ะทุกคน มันจะถูกกลับมาลิงก์กับคลิปเดิมของเรานึกออกไหม มันจะถูกกลับมาลิงก์กับคลิปเดิมของเรา โดยที่เราอะยังไม่ต้องลบนะคะ เรายังไม่ต้องลบคลิปเลยนะคะ อย่าเพิ่งลบคลิป อันเนี้ยกรณีถ้าสินค้าตัวนั้นมันยังอยู่ เราแค่ลบออกจากตะกร้าของเรา ลบออกจาก showcase อะนะคะ แล้วเราไปกดเพิ่มมาใหม่นึกออกไหมไปกดเพิ่มมาใหม่นะคะพอเราไปกดเพิ่มมาใหม่นะคะ เราจะพบว่าสินค้าตัวเดิมเนี้ยค่ะ ตะกร้าของเราอ่ะมันจะกลับคืนมานะคะตะกร้าของเรามันจะกลับคืนมานะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือสำหรับเคสที่มีข้อความเด้งว่าสินค้าไม่พร้อมวางจำหน่ายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ข้อมูลแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะให้เรานะคะไปดูก่อนเนาะให้เราไปดูก่อนนะคะว่า มันไม่ขายจริงไหมนะคะ ตะกร้านั้นน่ะมันไม่มีแล้วจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันยังมีอยู่ก็คือให้ทำตามวิธีการนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีแล้วจริงๆค่ะ สินค้าชิ้นนี้มันหมดสต็อกจริงๆ หรือว่าในร้านเนี่ยเขาได้เอาตะกร้าออกไปแล้วจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าทำอะไรไม่ได้นะคะทำอะไรไม่ได้ เพราะคลิปที่เราอะค่ะทำการปักตะกร้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปที่เราปักตะกร้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไม่สามารถจะไปกดแก้ไขไปเปลี่ยนเป็นตะกร้าตัวอื่นได้นะคะ มันไม่ได้ไงทุกคน ปักแล้วปักเลยนึกออกปะมันปักแล้วปักเลยอะเราไม่สามารถที่จะแบบกดแก้ไขแล้วเข้าไปเปลี่ยนตะกร้าได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการที่เราเริ่มใช้กันก็คือว่า ตอนที่จะปักครั้งแรกอะตอนที่เราจะปักครั้งแรกอะเราจะไม่เลือกตะกร้าเดียวนะคะ ถ้าเกิดสินค้าเนี้ยมันมีหลายๆตะกร้า มันมีหลายๆร้านที่ขายค่ะ เราก็จะใช้วิธีการกระจายความเสี่ยงโดยการปักหลายๆตะกร้าไปเลย อย่างน้อยมันก็จะเป็นการแบบว่ากระจายความเสี่ยงนะคะเป็นการกระจายความเสี่ยงของเรานั่นเองนะคะ ที่จะสามารถนะคะทำให้เราเนี่ยถ้าสมมติอันใดอันหนึ่งเนาะอันใดอันหนึ่งที่มันแบบว่าหยุดจำหน่ายหรือสินค้าหมดสต็อก หรือมีเหตุการณ์อะไรก็ตาม มันจะยังเหลือนะคะ ในส่วนของอันอื่นๆออกไหมยังเหลือในส่วนของอันอื่นๆที่ยังอยู่ในคลิปของเรานั่นเองนะคะ